สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนค่ะ ใครโชคดีในงวดที่ผ่านมาแอดก็ดีใจด้วยนะคะ สำหรับคลิปในงวดใหม่นี้นะคะ เป็นงวดของวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ยังมีเวลาอีกหลายวันนะคะในการนอนฝัน คลิปนี้เป็นคลิปที่หนึ่งค่ะ คุณผู้ชมพร้อมกันแล้วนะคะ เราไปฟังฝันแรกกันเลยค่ะ ฝันที่หนึ่งค่ะ เป็นผู้หญิงฝันนะคะ ต้นงวดค่ะ ฝันว่าเดินเข้าไปในเมืองโบราณ เหมือนในละครพื้นบ้านค่ะ ก็ไปเจอแผงขายของกินนะคะ ขายผักสด ในฝันคนแก่นุ่งโจงกระเบน เคี้ยวหมาก นั่งขายของอยู่นะคะ ผู้ฝันก็ไปหยิบมะขามเปียกมาหนึ่งแพ็ค มาถามว่ายายนี่กี่บาท แล้วสแกนจ่ายได้ไหม ยายก็บอกราคามานะคะ บอก สี่ร้อยสาม บาทนะคะ สี่ศูนย์สาม มีสแกนจ่ายด้วยนะคะ ผู้ฝันก็ซื้อแล้วก็ทำการสแกนจ่ายค่ะ เบอร์โทรนะคะที่ใช้สแกนลงท้ายด้วย ห้าสามสี่หก นะคะ ฝันที่สองค่ะ เป็นฝันต้นงวดจากพ่อชัยคนฝันแม่นนะคะ พ่อชัยฝันว่ามีเด็กน้อยสี่คนไปหยิบปืนไม้ในศาลปู่ตามาเล่นค่ะ ผู้ฝันก็บอกว่าให้เอาไปเก็บที่เดิม จากนั้นก็ไปจุดธูปไหว้ขอขมานะคะ ขอขมาท่านเจ้าที่เจ้าทาง อย่าให้โทษแก่เด็กนะคะ ธูปที่จุดนั้นมีเลขด้วยนะคะ เป็นธูปตัวเลข หลังจากจุดเสร็จแล้วไม่ไม่หมดแล้วนะคะ มองเห็นเลขเป็น สี่แปดหนึ่ง ค่ะ ผู้ฝันเรียกปืนที่เอาไว้ในศาลปู่นะคะ อ่า เป็นปืน สามแปด ค่ะ ปืนไม้นะคะ ซึ่งศาลนี้ก็มีอยู่จริง แล้วก็มีปืนที่ว่านี้จริงๆค่ะ ฝันที่สามค่ะ ผู้หญิงฝัน ฝันถึงน้าคนรู้จักที่จมน้ำเสียชีวิตไปนะคะ เอ่อ น้าผีน้าค่ะมาบอกเลข บอกว่าให้ซื้องวดนี้ซื้อ ศูนย์หกสี่ นะ ผู้ฝันบอกว่าฝันถึงบ่อยนะคะ แล้วก็มาบอกเลขบ่อย แต่ว่าเขาจำไม่ค่อยได้ค่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้บอกใคร มาครั้งนี้เนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วจำตัวเลขได้อยู่ ก็เลยบอกแม่ให้ซื้อเลขให้นะคะ ศูนย์หกสี่ ก็ลองตามดูนะคะ ฝันที่สี่ค่ะ เป็นฝันต้นงวดจากอาจารย์แมวนะคะ ร่างทรงปู่ขาว งวดนี้ปู่ขาวพาไปดูเลขแล้วค่ะ ได้เลขมาแล้วก็คือ สี่หนึ่งสาม กับ หกสาม นะคะ เลขหกก็อย่าลืมกันเก้าเอาไว้ด้วยนะคะ หกสามเก้าสาม ฝันต้นงวดค่ะ ลองจดจดไว้นะคะ เพราะว่าจะมีอีกหลายฝันค่ะ ต้นงวดปลายงวดโค้งสุดท้ายนะคะ ถ้าซื้อตามทุกเลขก็อาจจะเข้านะคะ ฝันที่ห้าค่ะ ผู้ชายฝันต้นงวด งวดที่แล้วฝันว่าผีผู้หญิงมาเขียนเลขให้คือสองสี่สี่นะคะ ตัดเล่นก็มีแค่สองสี่กับสี่สี่เท่านั้น ซึ่งเลขก็เข้าด้วย งวดนี้ค่ะ ฝันว่าได้กลับไปบ้านเก่า ไปเจอพ่อกับแม่ที่เสียไปแล้วค่ะ ในฝันก็ได้นั่งพูดคุยกันนะคะ พอจะกลับพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะให้โชค แล้วพ่อก็บอกว่าให้แล้วก็รักษาดีๆนะ ผู้ฝันก็คิดว่าพ่อคงจะให้พระให้เครื่องรางอะนะคะ <coughs> แต่ว่าแม่ผู้ฝันก็เลยบอกว่าให้บอกลูกตรงๆไปเลย พ่อก็เลยพูดว่าเก้าหกหนึ่ง จากนั้นแม่ก็บอกอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าหกสามด้วยนะ บ้านเลขที่เก่าของผู้ฝันคือหนึ่งหกนะคะ ผู้ฝันก็ฝันค่อนข้างแม่นค่ะ ยังไงก็ลองเอาไปแตกแตกเล่นดูนะคะ บ้านเลขที่กับเลขที่พ่อบอกก็เลขเดียวกันเลยนะคะ ฝันที่หกค่ะ แม่คิดคนฝันแม่นของช่องเขยอีสานใต้คนเดิมค่ะ แม่นมาหลายงวดแล้วนะคะ เจ็ดแปด งวดแล้ว งวดนี้ฝันว่าไปงานบุญกฐินที่บ้านเก่า หลวงพ่อก็บอกให้ไปเตรียมของเอาไว้ใส่บาตรนะคะ อตอนที่ใส่บาตรเนี่ยก็มีพระหลายองค์นะคะ มาถึงพระองค์สุดท้ายเนี่ย เห็นเลขที่บาตรพระค่ะ ตัวผู้ฝันเนี่ยก็ถามกับคนอื่นๆนะคะ ที่ไปด้วยกันว่ามีใครเห็นเลขด้วยไหม เขามองไม่เห็นกันนะคะ เลขที่เห็นก็คือเจ็ดสี่ พอใส่บาตรเสร็จแล้วก็มานั่งแกะข้าวต้มมัดกินค่ะ เห็นตัวเลขอีกชุดหนึ่งค่ะ ที่ใบตองข้าวต้มมัด เห็นเป็นเลขเก้าแปดสาม ฝันนี้เป็นฝันต้นงวดค่ะ ยังไงก็รอติดตามฝันโค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ เพราะว่าฝันของแม่คิดนั้นเลขจะเข้าไม่ต้นงวดก็โค้งสุดท้ายค่ะ ถ้าจะให้ดีก็จดเอาไว้ทุกฝันแล้วก็ตามกันด้วยเลยนะคะ กันพลาดค่ะ ฝันที่เจ็ดค่ะ เป็นผู้ชายฝัน ฝันว่าไปหาหน่อไม้ แล้วก็ไปเจองูตัวใหญ่ค่ะ ชูคอใส่เลยนะคะ ที่กอไผ่ ร่างน่ะเป็นงูนะคะ แต่ว่าสื่อจิตมาคุยกับผู้ฝัน ถามผู้ฝันว่ามาทำอะไร ในฝันก็บอกว่ามาตัดหน่อไม้ พูดเสร็จก็ตัดเอาหน่อไม้ค่ะ ตัดไปได้สิบสี่หน่อ ผู้ฝันตีเลขงูใหญ่เป็นเลขหกนะคะ ก็เลยได้เลขสามตัวเป็นหกหนึ่งสี่และตีจากตำราทำนายฝันด้วยก็คือตีเป็นหกสี่สามด้วยค่ะ ในฝันนั้นงูใหญ่ก็อนุญาตให้เก็บหน่อไม้ได้นะคะ ผู้ฝันก็เลยตัดมาสิบสี่หน่อ ฝันที่แปดค่ะ เป็นผู้หญิงฝัน ฝันว่าเดินทางจะไปหาเจ้านายเก่าที่เคยทำงานด้วย เดินผ่านป่าไปค่ะ ไปเจอฤาษีในป่า ฤาษีบอกว่าก่อนไปให้ไปเอาโชคลาภในถ้ำก่อน อ่า แล้วก็ถามผู้ฝันว่ารู้จักไหมถ้ำอะไร ผู้ฝันบอกไม่รู้นะคะ ปู่ฤาษีบอกว่าถ้ำนี้เป็นถ้ำนางสิบสอง ผู้ฝันก็เดินเข้าไปในถ้ำค่ะ เห็นเลขก็คือศูนย์ห้าเจ็ด สีแดงเลยนะคะ ที่โขดหินตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ ฤาษีบอกว่าถ้าได้รางวัลแล้วก็มาเอาไก่ไปกิน ไก่มันมีเยอะ ฤาษีให้ไก่ผู้ฝันมาสิบห้าตัว พูดย้ำด้วยนะคะว่าสิบห้าตัวนะ เอาไว้กินระหว่างทาง ผู้ฝันตีเลขไก่เพิ่มก็คือเลขเก้าหนึ่งห้านะคะ ฝันที่เก้านะคะ เป็นผู้หญิงฝัน ฝันในวันพระต้นงวดค่ะ ฝันเห็นคนผูกคอฆ่าตัวตุยค่ะ เป็นผู้ชายค่ะ อายุประมาณสี่สิบกว่าปี ในฝันก็มีคนไปมุงดูกันเต็มไปหมดเลยนะคะ เขาเอาร่างของคนตายเนี่ยลงมานอนข้างล่าง แต่ว่าร่างนั้นลุกขึ้นแล้วก็เอาเชือกที่ผูกคอค่ะ ส่งมาให้ผู้ฝัน แล้วพูดว่า สองศูนย์หนึ่งสอง นะ จำให้ดี อย่าลืม ผู้ฝันคนนี้เป็นคนฝันแม่นค่ะ ฝันได้ทุกวัน แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะไปเลขรายวันนะคะ ผู้ฝันบอกว่าถ้าหากฝันในวันพระ มักจะไปหวยไทยค่ะ ยังไงก็ลองจดเอาไว้ดูนะคะ สองศูนย์หนึ่งสอง ฝันที่สิบนะคะ เป็นผู้ชายฝัน ฝันว่าขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านถนนน้ำท่วมสูงค่ะ ในฝันก็ขับลุยน้ำไป พอขึ้นจากน้ำได้ มอเตอร์ไซค์ก็โซ่หลุด แล้วก็รถก็ล้มลงเลยค่ะ ทะเบียนรถคันนั้นก็คือ สามหนึ่งเก้าสอง นะคะ ทุกฝันที่เล่าค่ะ แอดจะขึ้นตัวหนังสือตัวเลขเอาไว้นะคะ เพื่อให้คุณผู้ชมได้แคปหน้าจอเอาไว้ เก็บไว้เป็นข้อมูลนะคะ ลองดูเปรียบเทียบกับความฝันของตัวเอง หรือว่าเลขที่ชอบค่ะ ทุกฝันนะคะที่เล่ามาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเอาไว้แต่ต้นงวดนะคะ อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ